2 ชิ้น 10 บาทค่ะใส่ถุงไหมครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับ ฝากอยู่นะ ครับ
ของเราโกโก้นะคะ น้องจ๋าของน้องโกโก้หรือนมน้ำผึ้ง นมน้ำผึ้งนะ
เย็นดีมาก
น้องหญิงด้านซ้ายสามแก้วเลย
หมูแก้ว20ใช่ไหมครับ
ลูกรออยู่ให้ไวโอเคโอเคโอเค น้องสวัสดีครับ
เลือกก่อนค่ะ คุณบอกอะไรดีคะเลือกก่อนนะคะ
ไม่กลับ ว่านะ เออแม่ที่ไหนว่าแม่มาครับผม โอ้10นะครับ
วิปครีมเพิ่ม10 บาทนะจ๊ะ ใส่วิปด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะเป๊ปซี่10 บาทนี่ ของหนูค่ะ ขอบคุณนะคะ ของหนูเพิ่มวิปครีมใช่ไหม
ว่าโค้ก10นะ
เป๊ปซี่10เดี๋ยวน้องมาเอา
รอแป๊บนึง
นี่ค่ะ แต่ จัดการเลย นี่ตั้งก่อนนะ หนูดูดก่อนแล้วค่อยปิดนะ ขอบคุณค่ะระวังมันจะ